สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมกัสโปซิ่งอีซุซุนะครับ วันนี้ผมมีรถแต่งหล่อๆนะครับ มาให้ชมกันนะครับ และรถที่แต่งหล่อๆเนี่ยอยู่ข้างผมก็คือคันนี้นะครับ เป็น Isuzu นะครับ D-Max 1.9 นะครับ รุ่น S ก็คือตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตัวกระบะตัวแคปนะครับผมคันนี้ตกแต่งมีฝากระโปรงหน้านะครับคาร์บอนของมอนซ่านะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นคอสมิกนะครับ ยางเป็น Nitto นะครับ 420 SD นะครับผม โหลดหน้า 3 หลัง 4 นะครับ ตัวนี้ก็อันเนี้ยมีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะครับ ก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ แต่งแบบนี้ทรงนี้อะไรอย่างนี้ ดาวเริ่มต้นแค่ 28,000 บาทนะครับ ผ่อน 8,500 บาทนะครับ 84 งวด แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้ลายไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TE 37 CE 8 เวลหรือลายอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามทัก inbox เข้ามาได้นะครับ ทางเพจหรือว่าทาง Line add ไลน์ได้นะครับ เบอร์เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ 0989612838 นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นเครื่อง 1.9 เนี่ยราคานะครับอยู่ที่ 65,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ราคาไม่แพง แล้วก็ถ้าใครเน้นใช้งาน คันนี้สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของส่งของ หรือเอาไปแต่งซิ่งได้ทุกรูปแบบนะครับ แล้วแต่ที่ลูกค้าสนใจ ถ้าคลิปต่อไปนะครับ ผมมีอะไรหรือมีรถสวยๆ มาให้ลูกค้าได้ชมอีก เดี๋ยวผมจะลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับกัสโปซิ่งนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้ามีรถสวยๆอีก ผมก็จะมาถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ